คืนก่อนถึง อนใจไม่คำมน เราจันสะท้อนจากสานน ลืมไม่ลงมันเหมือนมีมนต์ดลใจ ผมเริ่มแล้วเป็นคนผมยาวไวอ่ะตัดแป๊บเนี่ยแป๊บเดียวมันก็หล่อหล่อยาวแล้ว เป็นคนผมยาวไวอ่ะ <coughs> อีกอีกอีกสี่นาทีนะคะ ไลฟ์ไป ไม่มีใครก็ไลฟ์ นั่งของเราคนเดียวก็ได้นั่งทำอะไรทานของเรา ไม่ซีเรียส ใช่ไหมคะนั่งกับลูกสาวนั่งกับลูกสาวลูกสาวลูกสาวหันหันมองกล้องสิคะคุณคุณลูกขา มองกล้องสิคะ <laughs> มองกล้องมองกล้องเด้อมองกล้องเด้อมองกล้อง มองกล้องเด้อไหนคุณแม่หวีผมอ่ะแม่หวีผมคุณแม่หวีของลูกอยู่ไหนไปหยิบมาไปคาบมาก่อน ลูกจะใช้อันเดียวกับแม่ไม่ได้นะเพราะลูกเป็นแมว เดี๋ยวเกิดลูกใช้ของแม่เดี๋ยวลูกกลายเป็นคนขึ้นมา อิ่มมากเลยนะคะเนี่ยถ้วยเดียวก็อิ่มแล้วนะคะ เพราะมันมีแต่คุณค่าของ <coughs> แต่แคนตาลูปอ่ะแคนตาลูปเอ้ยแตงไทยครึ่งลูกอ่ะ <coughs> ไม่แพงนะซื้อมาจากรถนะลูกละสิบบาทเองอะค่ะ เราทำไปครึ่งลูกแล้วแค่ห้าบาท ถ้าเกิดเราไปซื้อเขาโอ้โหถ้วยหนึ่ง ถ้วยละสี่สิบห้าบาทนะคะปั่นปั่นน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยมันจะแพง เพราะเราต้องใส่นมใส่อะไรอีก ลูกละห้าลูกละสิบบาทใช้ครึ่งลูกก็ห้าบาท รถรถพุ่มพวงอ่ะพุ่มรถพุ่มพวงอ่ะที่มีของเยอะๆอ่ะ นั่นน่ะที่มีของผูกมาน่ะ เล่าถึงรถพุ่มพวงให้ฟังรถพุ่มพวงเนี่ยมันคิดในใจเนี่ยทำไมมันผูกเหมือนกันเหมือนกันเลย มันผูกเหมือนกันทุกคันเลยเห็นที่ไหนที่ไหนก็ผูกเหมือนกันทั่วประเทศเลยค่ะ อ๋อคิดอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ววันนั้นวันนั้นดูเขาไอ้นี่อ่ะ คือรถพุ่มพวงเนี่ยเขาจะไปจอดที่ที่ตลาดไทยอ่ะรู้จักตลาดไทยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมี พวกเขมรพวกชาวต่างชาติต่างด้าวหรืออะไรเนี่ยส่วนมากพวกนี้ทำนะคนไทยก็มีน้อยอ่ะ เวลาก็จอดรถจอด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 ก็พวกนี้ก็จะผูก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 ของแล้วก็ผูกใส่รถใส่รถเนี่ยแล้วเขาก็ตีไปแล้วคันนี้เท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย เขาจะเหมือนกันหมดเลยอ่ะไปจอดรถถึงว่ารถมันออกมาจะเหมือนกันหมดเลยอ่ะเขาจะมีคนผูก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 ของใส่ใส่ ผูกของไว้ผูกของไว้แล้วก็ไปผูกที่รถผูกที่รถก็จะมีคนคนผูกอ่ะ ส่วนมากส่วนมากคนคนมาขายเนี่ยไม่ได้ผูกนะแต่ก็ไม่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 ทราบนะว่าตอนนี้ต่างคนต่างผูกหรือเปล่าแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้มันจะออกมาจากตลาดไทยอ่ะแล้วผูกอย่างนั้นน่ะ <laughs> ที่ตลาดอื่นก็มีนะแต่ก็ผูกมีคนผูกแบบนั้นแหละพวกที่ผูกก็คือพวกพม่าพวกอะไรอย่างเงี้ยทุกต่างด้าวที่มาทำงานแรงงานอะไรเงี้ย อืมเห็นนะเห็น ดูในไอ้นี่ด้วยแหละ อืม ทำไมรถมันถึงได้เหมือนกันนะ ทำไมผูกมาเหมือนกัน อ๋อ เขาทำแบบนี้นี่เองเนาะ ไม่ใช่มานั่งผูกทีละคัน ทุกคัน ทุกคัน ไม่ใช่ ก็ไปรับมาเลยอะ เหมือน เหมือนขนมอะ เคยเห็นไหมขนมหวานนะที่มัน ที่มันอยู่ในรถ <clears throat> รถซาเล้งแล้วข้างหลังก็ ข้าง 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 อ่า ข ขนมหวานก็อยู่ข้างหน้า แล้วก็ เอ่อ คนถีบก็อยู่ข้างหลังอะ บางทีคนถีบก็อยู่ข้างหลัง ข้างหน้า ขนมอยู่ข้างหลัง แต่ตอนหลังเขาเอาขนมไว้ข้างหน้าดีกว่าใช่ไหม บางที อืม ก็ พวกนี้ก็เหมือนกันน่ะ เขาถึงเวลาก็เอารถไปจอด แล้วก็รับมาเลยเป็นคัน ๆ เลยอะ อืม คันเท่าไร ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็นึกว่าทำไมมันเหมือนกันขนมหวานงี้ อ๋อ เขาไปรับมาเลยอะเป็นคัน ๆ ก็เหมือนกับ พวงอะ <chuckles> เล่าให้ฟังนะคะ <laughs> ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงแล้วนะคะ อิ่มมากแล้วค่ะ ทั้งอิ่มทั้งอะไร เล่าให้ฟังนะ รถพุ่มพวง คัน รถ รถขนมหวานก็เหมือนกัน อืม <laughs> ได้เวลาที่จะลงแล้ว ลงจาก ลงจากเครื่องแล้ว <laughs> เดี๋ยวนางฟ้าจะลงจากเครื่องแล้วนะคะ <chuckles> เครื่องดีเซลรางค่ะ รถไฟค่ะ <chuckles> ดีเซลรางค่ะ <chuckles> รถไฟ <laughs> มากับราง <laughs> บาย ได้เวลาแล้วนะคะ นางฟ้าจะลงจากเครื่องแล้วนะคะ ดี ดีเซลรางค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะ <laughs>